ถึงนี่ฟ้า
พี่อุ๊ดร่างร่างแผนที่คร่าวๆนะผมถ่ายวิดีโอ
พี่วุฒิร่างแผนที่ ตรงนี้ไปตรงนู้นไปเจอถนนพี่วุฒิเส้นเนี่ยเอาเส้นตรงเลย มันจะวิ่งไปที่ถนน
ตอนแรกเป็นเป็น
ที่ถนน
เส้นทางคอนกรีตนะครับเลี้ยวซ้าย ออกจากสถานี แล้วก็โค้งไปตามถนนคอนกรีตปกติ
พี่วุฒิ mark mark จุดด้วยนะว่า คนจะยืนตรงไหน ดอกจันไว้ก็ได้
โอ้โหทำไฟ
มีร่มไม้นะครับหน้าเดินหน้าเดิน
กู้ก็ทำไฟ
อ่ะแล้วมันมันไปยังไงเนี่ย
อ้าวมาจากวันเนี้ย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ข้ามไม่ข้ามวิ่งคู่วิ่งคู่
มันจะย้อนมาทางรถไฟ โค้ง
นี่นี่พี่เห็นต้นนี้เปล่า
แล้วก็เลี้ยวขวา
อ่า
ลูกไอ้นี่เห็นเคยเห็นเปล่า
มาควิดมาควิด
มะขวิด
อ่า
รู้จักรู้จักรู้จัก
ขวิดอ่า
เดี๋ยวจะหามะขวิดให้กิน
เด็กก็จะเห็นลูกมะขวิด นะรอบแรกอ่าแล้วก็ขึ้นเส้นทางดำ
ต้นมะขวิด
ลาดยางเลี้ยวขวา ลัดตามทุ่งนา ต่อตรงไป รอบๆก็เป็นทุ่งนา แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ให้พักได้ พอประมาณ เส้นทางนี้ประมาณกี่กิโล เมื่อกี้ที่โค้งออกมาประมาณสักครึ่งกิโลได้นะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ไม่ถึงสองสามร้อยเมตร
มากินแล้วไหม
สามร้อยเมตร
ประมาณ แล้วก็ผ่านแยกที่หนึ่ง
ตรงไปนะ แยกหนึ่ง ผ่านแยกหนึ่งคลองมีคลองส่งน้ำ
ข้ามคลองส่งน้ำ รอบๆจะเป็นบรรยากาศต้นตาลนะครับเหมือนฉากในหนัง ละครบางเรื่อง สวยงามมาก ปีนี้เมืองเพชร
สวยสวย
ฝนดี มีแยกซ้ายนิดหนึ่งให้เลี้ยวตรงไป ครับ
แค่ระวังรถ
ก็มีล้มไม้โอ้รถวิ่งเร็วเว้ย ถ้าลูกเสือมานี่มันวิ่งอย่างนี้ไม่ได้นะมึง
ตรงสีธงนะ
ครับ ต้องให้ในหมู่ต้องเกินในหมู่ แล้วก็จะมีแยก อีกหนึ่งแยกขึ้นเนินไปเล็กน้อย ตรงไป อะไรดอยกลางดุมอะไรใช่ไหม
ยังไม่ถึงนี่ไหนอะ
ครับยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูกัน
สองแล้ว
สองแยกนะ
สองกิโลใช่ไหม
สองแยกสองคนอ่ะสองจุดอ่ะ
สองแยกสองสองสี่แยก
แยกละ สี่หนึ่งสี่แยกกับหนึ่งสามแยก
เออ ใช่ คนต้องอยู่ ระยะได้พอดี
มันก็มี
ไม่ต้องบอกมันก็ได้เขียนเขาห้ามไป ไม่ต้องมองมัน
<laughs>
ก็เดินตามถนนดำไปเรื่อยๆก็ได้
โง่ถ้าโง่มันก็ อ่า
เจอบรรยากาศขี้วัวบนท้องถนนนะเนี่ย ได้กลิ่น
มีระเบิดเป็นระยะระยะ
กลิ่นสาบ <laughs>
มีครับระเบิดเป็นระยะ
เห็นมะพร้าวด้วยโอ้โหมันได้บรรยากาศเนาะ ทุ่งนาสวย
เช้าเช้าด้วย
สวยสวย เช้าเช้า
มีแหล่งน้ำนะครับให้เห็น
นะ ข้าว
มีน้ำยังชุ่มชื้นนะครับยังชุ่มชื้นอยู่
ต้นข้าว
เจออีกสามแยกแล้วโอ้โหสามแยก
อันนี้อีกสามแยกบ้าน
ซอย คอย
นี่ไง
เอ่อให้เลี้ยวขวา
คอยกึ่งดุม ได้เลี้ยวขวาตรงนี้
เออ
เอ่อการสำรวจก็จะเป็นงี้เราต้องถอยครับถอย
แยกที่คนที่สามจุดที่สามคนอยู่
ให้เลี้ยวขวาไปมา
เลี้ยวขวาตรงซอย
บ้านดอย
บ้านซอย กลึงคอยคอยกลึงดุม
คอยกึ
เขียนป้ายเขียนป้ายดูป้ายดูป้าย
คอยกลึงดุมช้าๆเดี๋ยวถ่าย นี่นะบ้านคอยโอ้ยมันไม่นิ่ง คอยกลึงดุมป้ายอืม เลี้ยวขวาครับ ต้นอายุ แล้วก็จะมี คนทิ้งระเบิดจากด้านบนระยะ
ป่าหูเป็ดหูเป็ด
ลูกเสือต้องดูเป็ดเป็นตัวอย่างเวลาข้ามถนนนะครับ เขาจะ ชวนกันข้ามเป็นแถวเป็นระยะน่ารักมาก
โอ้เดินไปนู่นแล้วเดินไปนู่นแล้ว
กำลังหัน เห็นไหม ทำตามคำสั่งได้นะครับแล้วก็วิ่งเดินไปเป็นระเบียบเรียบร้อย ลูกเสือต้องเอาอย่าง การเดินของเป็ด
โอ้
นี่คือบรรยากาศแท้ๆสุดยอดสุดยอดสุดยอด
กลับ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 
ลงไป มีร่มไม้ตลอดทางนะครับถ้าเดินช่วงหกโมงก็โอเคใช้ได้ หกถึงเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้า
กี่กิโลแล้ววัด สามยัง สามยังสมศักดิ์
สามกิโลพอดี
สามแล้ว รอบหมู่บ้านนะครับก็จะมีรถสวนมาเป็นระยะแต่ว่า ลูกเสือต้องระมัดระวังกันเอง อ่า ดีคุยกับป้าแล้วรู้เรื่องไง เลาะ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  ไปเจอสามแยกทางเข้าวัด มันนะตรงที่ป้ายที่เราเห็นนะมั้ง
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวเรือมา
ป้ายสามแยกเข้าวัดถนนหลวงอ่ะ ตรงที่ป้ายอยู่ตรงมุม ด้านหน้ารถเรานี่แหละ
ตรงนั้นสามคน
อันนี้เราวิ่งด้วยความเร็ว เท่าไหร่
หกสิบหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ใช้เวลา ตั้งแต่เริ่มมานี่ประมาณ เจ็ดนาที ถ้าเดินก็คงใช้เวลามากกว่านี้
สี่แล้ว
สี่กิโลแล้ว น่าจะใช่
เลี้ยวซ้าย
สี่กิโลนะครับ ถึงแยก ชะอำไปหนองศาลา
ชะอำ
นะครับ
ศาลาเจอศาลาจุดนี้นะต้องคนอยู่ค่ายจุดนะ
เจอศาลา อันนี้จุดที่ครูจะอยู่นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย เนี่ยเดินสักห้ากิโลพอดีเลยถึงวัด
นี่สี่กิโลครึ่ง
เดินประมาณนี้แหละ
เกิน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 
เดินประมาณนี้แหละ
ผมว่าประมาณ เจ็ดแปดโลอ่ะ
ไม่
หรือเอาหมดเลย <laughs> ประหยัดค่าเช่ารถ
อืม
ใช่ไหม
อืม
น่าจะทัน
แต่ถ้ามันมีบรรยากาศนะมันก็ไม่อะไรมากหรอก
สวยเดินดีๆเดี๋ยวผมต้องมาหากำนันผู้ใหญ่บ้านแล้ว
มาบอกไว้ล่วงหน้าว่า
ครับ
ให้เตรียมน้ำเตรียมท่าไว้หน้าบ้านก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ต้องเกรงใจ
เออวันไหนเราต้องมาหาเจ้าของที่ เดี๋ยวจะมาอีกรอบพี่วุฒิ
แต่ดูแล้ว
ได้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 
ก็ไม่ต้องรัดสนามนะพี่ยุนะ
ไม่ต้องรัดรัดไม่ได้รัดอันตราย
มาอย่างนี้แหละเนาะ
ตกขี้โคลนขี้โคลนลำบาก
มาอย่างนี้แหละมาอย่างนี้ดีกว่ากลัวมันถีบกันตกกันนา
เออเดี๋ยวเล่นกันเออ กลับมาทางเดิมแล้ว
โอ้แต่ตรงนี้ ผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลอะไรนะเมื่อกี้
หนองสลา
หนองศาลา
หนองศาลา ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ เพื่อที่จะปล่อยแล้วก็รับส่งทั้งหมด ลงมาเจ็ดโมงก็ถึงแปดโมงโอ้สุดยอด เลทไปได้อีกประมาณบวกลบ บวกสามสิบนาทีได้ ก็ถึงแปดโมงครึ่ง ค่อยไปเริ่มที่ค่าย ก็ไปลอดซุ้มกันแล้วก็ให้พักเข้าที่พัก ก็ตามถนนลาดยางไปเรื่อยๆนะครับ
เด็กต้องมีสัมภาระการใส่น้ำมาใส่กระติก
ก็ต้องเตรียมน้ำ
ต้องเตรียม
เพื่อดื่มระหว่างทาง
เออเป้เปอร์เราก็ต้องขนมาให้เด็กอ่ะ
เนี่ยเราจะให้เขาผ่านวัดหรือผ่านตรงนี้เราผ่านวัดดีกว่ามั้ง
เออเนี่ยที่เราจะเข้าไปดูเดี๋ยวนี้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 
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเอานี่เอางี้
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดู
ผ่านตรงนี้นะเนื้อทางเข้าวัดตโนดหลวง
ครับเราเราคืออีกนิดนึงจะเป็นสามแยกวัดเข้าวัดตโนดหลวงแต่เราจะเข้าก่อน เพื่อลดระยะนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่า เส้นทางนี้ถ้าเดินไปจนถึงค่ายเลยเนี่ย
ใกล้กว่าใกล้กว่าใกล้กว่า
มันจะได้หรือไม่ นะครับถ้าได้เราจะไม่เหมารถแล้วครับ <laughs>
ต้องขนสัมภาระให้เด็กนักเรียน
ก็ ก็จะได้รู้ซึ้งถึงความยากลำบาก ในเบื้องต้น อ่า ไปเรื่อยๆสิไปเรื่อยๆสิ นี่เป็นอบต.บางเก่า ครับ
เฮ้ยแสดงว่าย้อนนี่ว่า
น่าจะสุดทาง สุด ทางคอนกรีต
มันเป็นมันเป็นประปา
แล้วด้านขวามือเป็นประปา ตำบล ป่าตำบลเดี๋ยวเราจะหาทางเลาะไปดูว่า
ถนนหลวง
ถนนหลวงเราจะหาทางเลาะไป ตัดไปถนนเส้นใน เราจะตัดไปถนน ลาดยางเส้น อะไรนะสุดศักดิ์ชื่อชะอำ ชะอำอะไรนะ อันนี้
โรงเรียนน่ะ
โรงเรียนเดินได้เดินได้พี่อุ๊ด
เออเดี๋ยวไปตรงไปตรงไปตรงไปในโรงเรียนที่โรงเรียนตำรวจหลวงใช่เหรอ
ลงไป
ใช่
ข้างหลังอ่ะเอ
ใช่
ขอขอตัดไปได้ไหม
อ เออไม่เอาเราจะไปนี่
เหรอเนี่ย
นี่เออแล้วค่ายอยู่ไหนเนี่ย
นี่เจ็ดกิโลพอดีเท่ากับบนถนนที่เดินแต่ตรงนี้ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
นี่โรงเรียนใช่ไหม
อ่าโรงเรียนค่ายอยู่หน้า
ตัดลงนี่ได้ไหม
ค่ายเลยไปข้างหน้า
เอาเอาจอดจอดมองหน่อย
นู่นค่ายนู่นนี่ค่ายนี่ค่ายทหาร ใช่ไหม
เดี๋ยวไปอีก
อ่าลองลองไปอีกรอบหนึ่ง
ตัดเข้าเออถนนหลวง
แปดกิโลนี่รับได้ไหม ท่านผู้กำกับทั้งสอง
ก็เดินทางไกลอ่ะ
แต่แต่ผมว่ามัน ไม่ร้อนนะเช้าเช้าเนี่ย ก็เดินอย่างมีความสุขได้ ร้องเพลง
หากว่าเรากำลัง
เดี๋ยวเราไปซ้อมเพลงเกียรติ
หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ่า เดี๋ยวไปฝึกร้องเพลงตอนเดินเรื่องเพลงหลุดเกียรติภูมิเลือดเสือไทย
ตรงตารางหัวควาย
ครับไปทั่วสากล ตอนนี้ก็
ออกไปได้ไหมออกไปได้ไหม
ก็เป็นบรรยากาศของชีวิตแหละ ว่า เส้นทาง รถวิ่งได้คนก็ต้องเดินได้อู้ตรงนี้สวยมากนะครับเป็นทุ่งต้นตาล มีหนองน้ำขนาดใหญ่น่าจะลึก ตรงนี้ล้างหน้าล้างตาได้แต่ระวังหัวทิ่มลงน้ำ
เราจะไปได้ไหม
ทีนี้ครูสมศักดิ์จะเดาไปนะครับไม่ได้เราก็ถอยนะครับ
เรียบร้อยเลย
เจอสะพาน
จะผ่านข้ามแม่น้ำลองลองดูนะ
สะพาน ลงขวาได้ปะ
นู่นผ่านไม่ได้
ได้ได้
ข้ามได้
ไปดูตะปูก่อนพี่อุ๊ด อ่ะ ดูก่อน เดี๋ยวให้ท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งสองตรวจสอบก่อนนะครับ เดินนะเดินได้นะครับแต่รถไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า แต่ก็ยังมีเบี่ยงขวามีเบี่ยงขวานะครับอ่ะตรงนี้ โอเค โอเค ไม่ได้